ตอนนี้ครับผมนั่งอยู่ในห้องพักของโรงแรมดุสิตธานีแบงคอกโฉมใหม่นะฮะและวิวที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านหลังนั่นก็คือวิวที่สวยงามของสวนลุมพินีนั่นเอง ย้อนกลับไป 54 ปีที่แล้วทุกคนในปี 1970 โรงแรมดุสิตธานีถือกำเนิดขึ้นเป็นครั้งแรกในกรุงเทพนะครับแล้วก็กลายมาเป็น iconic landmark ของกรุงเทพมหานคร นับตั้งแต่วันนั้นมา และผ่านมานะฮะในปี 2020 ในปีที่เขาเฉลิมฉลองครบรอบ 50 ปี เขาทุบตึกทิ้งครับแล้วสร้างใหม่ แล้วก็สร้างเป็นเวลา 4 ปี จนมาถึงปีนี้ 2024 เนี่ยเขาพร้อมจะเปิดให้บริการแล้วครับ ที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยว แล้วก็คนจากทั่วทุกมุมโลกให้มาใช้บริการที่นี่ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันครับว่าดุสิตธานีโฉมใหม่เหมือนหรือแตกต่างจากเดิมอย่างไร ไปชมกันครับ โรงแรมดุสิตธานีแบงคอกนี้นะฮะเป็นโรงแรมที่อยู่ภายใต้โปรเจกต์ Dusit Central Park เป็นโปรเจกต์อสังหา Mixed Use ที่เป็นการร่วมทุนกันระหว่างดุสิตธานีและเซ็นทรัลพัฒนานะครับบนที่ดินรวมกว่า 23 ไร่ ข้างในนี้จะมีทั้งออฟฟิศคอนโด ศูนย์การค้า แล้วก็โรงแรมนะครับรวมมูลค่ากว่า 46,000 ล้านบาทเลยทีเดียว และส่วนของโรงแรมดุสิตธานีจะเป็นส่วนแรกที่เปิดตัวออกมาครับข้างในนี้มีรายละเอียดมากมายที่ผมอยากจะพาไปชม และที่สำคัญคือเขายังคงอัตลักษณ์ของตึกเดิมเอาไว้อยู่หลายจุดเลย ซึ่งจะมีอะไรบ้างเราจะไปชมกัน
เดี๋ยวจุดแรกสุดที่เราจะพาทัวร์โรงแรมครับ เราจะเริ่มต้นจากตรงล็อบบี้ของเขากันก่อนเลยนะฮะซึ่งจะเป็น scene แรกภาพแรกที่ไม่ว่าจะเป็นแขกโรงแรมคนไหนเดินเข้ามาก็จะต้องพบกับ scene นี้ก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะอยู่เชื่อมกับ drop off ด้วยเดินเข้ามาปุ๊บเจอเคาน์เตอร์ concierge ตรงนี้นะครับความรู้สึกแรกที่เราได้เดินเข้ามากลับเข้ามาที่นี่อีกครั้งนึงคือมันเหมือนกับมันมีภาพของโรงแรมดุสิตธานีเดิมอะซ้อนทับอยู่เลยอะคือผมต้องพูดให้ฟังอย่างนี้ก่อน คือโรงแรมเนี้ยเขาไม่ได้ renovate นะแต่เขาทุบตึกทิ้งแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่หมดเลยอ่ะนั่นหมายความว่าเขาจะไม่เก็บ element ต่างๆ ตรงเนี้ยไว้แบบนี้ก็ได้ เขาจะออกแบบใหม่ วาง layout ใหม่ จัดแปลนใหม่ วางคอนเซปต์การออกแบบใหม่หมดเลยก็ได้ แต่ว่าเขาไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับ คือคนที่เป็นสถาปนิกผู้ รับผิดชอบเรื่องของงานตกแต่งของที่เนี่ยคือคุณอังเดรฟูนะครับเขาเป็นคนรุ่นใหม่เนาะแล้วก็เป็นชาวต่างชาติด้วย แล้วพอเขาได้รับโจทย์ในการตีความที่นี่ใหม่อะมันเหมือนกับว่าเขาอยากจะเก็บ element หลาย ๆ อย่างของความเป็นไทยของตัวโรงแรมดุสิตธานีเอาไว้ แต่อัปเกรดมันขึ้น ยกระดับให้มันดู international ขึ้น modernize ให้มันดูแบบทันสมัยมากขึ้นนะครับ ซึ่งสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะให้ชวนทุกคนดูคือเรื่องของการตกแต่งบริเวณล็อบบี้ตรงนี้ อันดับแรกเรื่องวิวก่อนดีกว่า มองออกไปข้างนอกเนี่ยที่เราเห็นวิวสวนลุมอันเนี้ยถนนพระรามสี่ตัดผ่านอยู่ด้านหน้า แล้วก็มุมนึงจะเห็นน้ำตกที่เป็นแบบน้ำตก 9 ชั้น มีต้นลีลาวดี คือมุมตรงนี้มันเป็นแบบมันเป็นมุมที่ nostalgic มากอะแบบมันเป็นมุม iconic ของโรงแรมนี้เลยที่แบบว่าทุกคนก็จะจำได้ว่ามันคือที่นี่ คือโรงแรมเดิมอะล็อบบี้มันก็จะเป็นล็อบบี้แบบมีการยก step มีการลด step อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังเก็บ layout เดิมๆเอาไว้ด้วยนะรวมถึงเสาเขาใช้เป็นเสากลมต้นใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ ตัวเสาอันเนี้ย inspiration ของเขามันจะมาจากดอกบัว แต่เดิมทีมันจะเป็นรูปทรงหกเหลี่ยมนะครับที่จะดูเรียบๆหน่อย แต่ว่าพอมาวันนี้เหมือนเขายังอยากเก็บ element เดิมไว้ แต่ว่าปรับ shape ปรับรูปทรงมันให้มันดูแบบว่าเป็นลักษณะเป็นขั้นๆนะแล้วก็ดูมีความแบบว่าทันสมัยขึ้น แล้วเติมความเป็นไทยด้วยการใช้สี champagne gold มันเป็นวัสดุที่เล่นกับแสงอะเวลามันมีแสงส่องเข้ามามันก็จะมีประกาย มีแบบการเล่นแสงเล่นไฟของมัน แล้วก็ตัวฝ้าเพดานอันเนี้ยมันจะมีการ connect ต่อออกไปถึงบริเวณโซน drop off ด้านนอก มันสร้างความรู้สึกที่แบบให้เป็น space ที่มันดูโอ่โถงโอ่อ่ามากๆ แล้วถ้าเราสังเกตไปรอบๆ ตรงพวกสิ่งที่เป็นพวก partition แผงกั้นต่างๆ พวกเนี้ยเราจะเห็นถึงลวดลายที่เขาตั้งใจใส่เข้ามา มันจะดูเหมือนลวดลายที่เป็นเหมือนก้อนเมฆอะไรแบบนี้ที่พื้นก็มีเหมือนกันนะ เพราะว่า inspiration ของเขามันคือมาจากสวรรค์ชั้นดุสิตนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในที่มาของชื่อดุสิตธานีย้อนกลับไปเมื่อตั้งแต่ 50 ปีที่แล้วเลยนะ แล้วทีนี้มันมีอยู่1 item ที่ผมอยากจะพามาดูด้วยนะครับ ก็คือเสาต้นนี้นะครับ ทุกคนจะสังเกตว่ามันคือเสาที่มันหน้าตาไม่เหมือนต้นอื่นเนาะแล้วมันไม่ได้ support อะไรเลย เพราะจริงๆแล้วอันนี้มันคือเสาเดิมของห้องอาหารเบญจรงค์นะครับ ห้องอาหารเบญจรงค์เป็นห้องอาหารไทยที่อยู่คู่กับโรงแรมดุสิตธานีมาแต่ยาวนาน ผลงานชิ้นนี้นะครับเป็นผลงานของท่านกูด หรือว่าอาจารย์ไพบูลย์สุวรรณกูด แล้วปัจจุบันเนี่ยท่านเป็นศิลปินแห่งชาติ แล้วเขาก็เลยเลือกที่จะเก็บผลงานชิ้นนี้เอาไว้ให้อยู่คู่กับโรงแรมต่อไป เขาก็เลยทำการตัดเสาอันเดิมออกมา แล้วก็บูรณะขึ้นมาใหม่ แล้วก็มาตั้งโชว์ไว้ในล็อบบี้แห่งนี้นั่นเอง ทีนี้สำหรับคนที่เป็นแขกโรงแรมที่มาเช็คอินเนี่ยเราจะไม่ได้เช็คอินที่ชั้นนี้ แต่ว่าเขาจะทำล็อบบี้อีกจุดหนึ่งที่อยู่ที่ชั้น 39 เป็น Sky Lobby ที่เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูข้างบนกัน ที่ชั้น 39 เนี่ยมันจะเป็น Sky Lobby นะครับ ซึ่งตัว Sky Lobby เนี่ยไม่ว่าคุณจะพักที่ห้องที่อยู่ชั้นตำแหน่งไหน เราจะถูกพาขึ้นมาเช็คอินที่ชั้นบนสุดตรงนี้ก่อน แล้วเราจะได้รับการต้อนรับด้วยวิวของกรุงเทพมหานครที่มีสวนลุมเป็นฉากหน้านะครับ ซึ่งวิวเนี้ยผมมองว่ามันเป็นวิวที่ค่อนข้างจะ Exclusive นะ คือถ้าคุณไม่ได้นอนพักที่ดุสิตธานีอ่ะมันจะไม่ค่อยได้เห็นวิวนี้เท่าไหร่ โดยส่วนมากแล้วอ่ะเรามักจะเห็นวิวจากอีกมุมอื่นๆอ่ะของสวนลุมมากกว่า แต่นี้มันเป็นมุมที่แบบมองเห็นสวนลุมจากด้านหน้าเลย สมมุติว่าคุณเป็นคนต่างชาติมาพักที่เนี่ย มันก็คงจะประทับใจกับวิวนี้ไม่มากก็น้อยเนาะ และทีนี้พอเราเดินถัดเข้ามาด้านข้างตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นโซนของ Club Lounge นะครับ ซึ่งตัว Club Lounge เนี่ยมันจะเป็นเหมือน Lounge พักผ่อนแหละ แต่ว่า คนที่จะสามารถใช้ได้จะต้องเป็นคนที่จองห้องพักที่มี Club Benefit หรือว่าเป็นคนที่เป็น Club Member เท่านั้นนะครับ ตรงนี้มันจะทำหน้าที่เสิร์ฟอาหารเช้า มี afternoon tea แล้วก็มี evening cocktail นะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะมีความ Exclusive กว่า มองเห็นวิวสวยตลอดเวลา และก็จะมีความ private กว่านั่นเอง ต่อมาพาเดินออกมาชมบรรยากาศด้านนอกตรงนี้กันสักนิดนึงนะครับ ตรงนี้นี่คือมันจะมีระเบียงขนาดใหญ่อยู่ วิวดีมากเลย บรรยากาศดีมาก ลมดีมาก แล้วถ้าเกิดเรามองขึ้นไปข้างบนนะฮะทุกคน อันนั้นจะเป็นชั้น 39M ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นส่วนของสกายบาร์แต่ว่าวันที่ผมมาถ่ายเนี่ยเขายังไม่ได้เปิดบริการนะครับ เลยอาจจะยังพาขึ้นไปดูไม่ได้ พอเราขึ้นมาตรงนี้ผมอยากจะพูดอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการดีไซน์ตัวตึก แล้วก็ยอดตึกของโรงแรมดุสิตธานีอันนี้ คือถ้าเกิดใครจำกันได้ ตัวโรงแรมตึกเดิมของเขาเนี่ยมันรูปทรงหน้าตาของมันเนี่ยมันคล้ายๆกับตึกนี้เลยนะ แล้วบนยอดตึกเนี่ยมันจะมีเหมือนกับเป็นยอดตึกที่เป็น spire เป็นเสาแหลมๆสีทอง ตอนที่เขาออกแบบตัวตึกเขาก็ตั้งใจจะเก็บตัวยอดตึกอันเดิมเอาไว้ แต่ว่าเนื่องจากพอสเกลมันเปลี่ยนไปแล้ว ขนาดตึกมันเปลี่ยนไป แต่เขาอยากจะคง proportion สัดส่วนของฐานของตัวยอดเอาไว้ให้มันคล้ายคลึงกับของเดิมเนี่ยเขาเลยทำการสร้างยอดอันใหม่ ครอบทับของเดิม อย่างหนึ่งก็คือเพื่อคงเอกลักษณ์ของตัวสถาปัตยกรรมของตัวโรงแรมเอาไว้ ซึ่งนอกจากจะเป็นการคงดีไซน์เดิมของตัวตึกเอาไว้เนี่ย มันยังเป็นการเหมือนกับสร้าง iconic landmark อะที่ไม่ว่าใครจะมองมาจากตรงไหนอะบอกได้ทันทีว่านี่คือโรงแรมดุสิตธานี สำหรับคอนเทนต์โรงแรมแบบนี้นะทุกคนเราก็ไม่ได้มาทำกันนานแล้วนะฮะพอได้มาทำอีกทีนึงก็รู้สึกว่าเอ้ยเรานึกถึงบรรยากาศของการไปเที่ยวมากๆเลยอะ แล้วสำหรับช่วงนี้ใครที่มี plan ไปต่างประเทศนะครับ เรามีบัตรดีๆมาแนะนำนะครับ นั่นก็คือ Krungthai Travel Debit Card นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นบัตร Travel Card ที่เราสามารถเอาไปใช้จ่ายต่างประเทศได้ถึง 20 สกุลเงินเลยนะครับ ได้ rate ดีด้วย แล้วสามารถแลกเงินได้ตลอด 24 ชั่วโมงผ่านแอปกรุงไทย Next นะฮะ ไม่มีค่าธรรมเนียมความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยน 2.5%นะครับ แล้วก็มีโอกาสได้รับเครดิตเงินคืนสูงสุด 5,000 บาทต่อปีสำหรับยอดใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในต่างประเทศ รวมถึงได้ส่วนลดจากร้านค้าทั่วโลกผ่าน Mastercard Travel Reward ด้วย และนอกจากนี้ก็จะได้ส่วนลดสูงสุด 50%สำหรับการใช้บริการลีมูซีนรับส่งสนามบินรวมถึง Airport Lounge ด้วยนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่มี plan ไปไหนนะครับ แล้วต้องเลี้ยงลูกอยู่บ้านแบบผม ก็แนะนำว่าสามารถแลกเงินเก็บไว้ในบัตรก่อนได้ และก็จะได้รับดอกเบี้ยผ่านบัญชี Global Saving นะครับ และทั้งหมดนี้เราสามารถสมัครได้ฟรี โดยไม่มีค่าธรรมเนียมรายปีปีแรกนะครับ เมื่อสมัครผ่านแอปกรุงไทย Next สำหรับบัตร Platinum และสำหรับบัตรพรีเมียมเมื่อคุณมีสถานะ Wealth กับธนาคารกรุงไทยนั่นเอง ต่อไปเราไปดูห้องกันบ้างครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้น 25 นะ ตัวโรงแรมดุสิตธานีเนี่ยเขาทำการเพิ่มความสูงจากตึกเดิมเนี่ยอยู่ที่ 22 ชั้น ตอนนี้ถูกเพิ่มเป็น 39 ชั้นแล้วนะครับ ซึ่งหลายๆคนจะรู้สึกว่าเอ้ยเพิ่มจำนวนความสูงเนี่ยเพิ่มจำนวนชั้น มันจะต้องได้ห้องเยอะขึ้นแน่เลยใช่ปะแต่จริงๆไม่นะครับจำนวนห้องลดลงนะทุกคน จากเดิม 510 ห้อง ตอนนี้เหลือห้องพักเพียงแค่ 257 ห้องเท่านั้นเองนะครับ นั่นหมายความว่าแต่ละห้องของที่เนี่ยจะมี sizing ที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็ห้องเริ่มต้นของเขาเนี่ยขนาดของมันจะอยู่ที่ประมาณ 50 ตารางเมตร ซึ่งเป็นห้องเริ่มต้นที่ไซส์ใหญ่นะ โดยปกติโรงแรมทั่วๆไปมันอาจจะอยู่แบบ 30-40 ตารางเมตรอะไรแบบเนี้ย วันนี้ห้องที่เขาเปิดให้ดูจะมีห้อง deluxe ที่เป็นห้อง standard เลย กับห้อง Deluxe Corner นะครับ ซึ่งฟังก์ชันมันเหมือนกัน ดังนั้นผมขอพามาดูห้อง Corner ดีกว่า เปิดประตูเข้ามาในห้องครับ ก็เราจะเจอกับส่วนของส่วนแต่งตัว แล้วก็ทางเข้าห้องน้ำก่อน ซึ่งไม่ใช่ประเด็นสาระสำคัญนะฮะ เพราะผมอยากจะพามาดูวิวของห้องนี้ก่อนครับ คือทุกห้องของโรงแรมดุสิตธานีเนี่ยเราจะมองเห็นวิวสวนลุมแบบ 100% เพราะเขาวางห้องแบบ single corridor คือจะวางอยู่ฝั่งเดียวของตึก แล้วก็จะหันหน้าไปทางด้านสวนเท่านั้น ซึ่งเป็นวิวที่พิเศษมากเลยทุกคนแบบ ดูดิ แค่ดูเฉยๆ มันก็แบบมีความสุขแล้วอะเขาทำตัวกระจกอันเนี้ยเป็นกระจกสั่งทำพิเศษ ความกว้างประมาณสัก 5 เมตรนะครับ ไร้รอยต่อ เวลามองออกไปมันจะเหมือนกับมันบีบสายตาเราอะให้เราโฟกัสไปที่วิวข้างนอก แล้วแบบเนื่องจากเราเห็นมันเป็น skyline ของกรุงเทพด้วยอะเราเลยยิ่งรู้สึกว่าเออมันมีความพิเศษนะครับ แล้วก็พอห้องนี้มันเป็นห้อง corner นะ พอมันเป็นห้อง corner ปุ๊บเขาก็เลยทำที่นั่งตรงนี้เป็นที่นั่งแบบเข้ามุมได้ มันมองเห็นมุมมองที่มันเปิดกว้างได้มากกว่า ลักษณะของฟังก์ชันตรงนี้จริง ๆ คือเดิมทีโรงแรมเนี้ยมันจะมีระเบียงด้วยนะ ในแต่ละห้องพัก แต่ว่าเขาก็รู้สึกว่าระเบียงนี่มันดูไม่ค่อยมีประโยชน์สำหรับเมืองไทยเอาซะเลย เขาก็เลยเปลี่ยนใหม่ให้มันกลายเป็นเหมือนกับเป็น nook ที่แบบที่นั่งริมหน้าต่าง ที่มันดูใช้งานใช้ประโยชน์ได้มากขึ้น นั่งเล่นได้ถ่ายรูปได้มานั่งกินขนมอะไรอย่างนี้ได้ เป็นเอกลักษณ์ใหม่ของห้องพักที่นี่ ทีนี้ภายในห้องนี้มันมีอะไรบ้างเนาะลักษณะอย่างแรกที่ผมอยากให้ดูคือการตกแต่งโดยรวมของตัวห้องเนี่ย ถ้าดูผิวเผินแล้วกัน มันก็ดูเหมือนกับเป็นห้องโรงแรมที่มีความแบบ international ทั่วไปเนาะ แต่ว่าถ้าเราสังเกตใน detail หลาย ๆ จุดเลยนะครับ มันจะมีความแบบมีองค์ประกอบของความเป็นไทยที่แฝงอยู่ซ่อนอยู่ในหลาย ๆ จุดของตัวห้อง ยกตัวอย่างเช่น pattern ของไม้แล้วกันที่มันใส่อยู่ในห้องนี้ มันจะมีไม้ลายลูกฟัก มีลายปะกนเนาะ ซึ่งมันเป็น pattern ที่มันถูกยกมาจากสถาปัตยกรรมไทย เอามาเฉพาะแบบ pattern แล้วเอามาใส่ไว้ในจุดต่างๆ หรืออย่างเนี่ยลาย headboard ของหัวเตียงตรงเนี้ย อันนี้ก็เป็นผ้าที่สั่งทำพิเศษขึ้นมา แล้วก็เหมือนกับ paint ตัว pattern ที่เป็นเส้นโค้งตรงนี้เข้าไป อันนี้จริงๆมันเป็น pattern ที่ มีอยู่ในจิตรกรรมฝาผนังของตัวโรงแรมเดิม มันจะเป็นทางเดินที่ไปยังห้องเบญจรงค์คุณอังเดฟูเขาไปเห็นแล้วเขารู้สึกว่าเอ้ยมันดูเป็นเอกลักษณ์ของโรงแรมดี เขาก็เลยเก็บไว้ แต่ไม่ได้ถอดแบบมาไม่ได้ copy paste เอามาแปลความตีความใหม่ แล้วก็มาใส่ในตรง headboard ตรงนี้ แล้วก็ในขณะเดียวกันโทนสีที่เราเห็นเราจะเห็นว่าเขาใช้สีเขียวที่เป็นเขียวซีลาดอนนะเนี่ยinspiration มันจะมาจากซีลาดอนที่มันเป็นเครื่องเคลือบของไทยนะครับ แล้วก็เป็นเขียวที่มีเอกลักษณ์มากเลย และในขณะเดียวกันมันสร้างความรู้สึกที่แบบ warm อ่ะ มันแบบมันอบอุ่นอ่ะ มันรู้สึกดูแล้วมันสบายตาจังเลยอะไรเงี้ย แล้วมันมาตัดเข้ากับตัวสีของไม้อันนี้ที่ใช้เป็นสี natural ด้วย เออ ผมว่ามันทำดีนะครับ แล้วก็รูปทรงของเนี่ยเคาน์เตอร์มินิบาร์เนี่ยนี่มันเป็นฟังก์ชันที่ตะวันตกมากเลยเนะแต่ว่าถ้าเกิดเราสังเกตถึง shape ของมันการตัดเข้ามุมต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยคือ มันดูยังไงก็ไทยอ่ะแล้วก็ดูฝั่งนี้ดิอันนี้คือหน้าต่างบานไม้อ่ะ ที่เราเห็นในบ้านไทยอ่ะ ซึ่งแบบถ้าเกิดมันเป็นแบบดีไซน์แบบ modern หรือ contem อะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่เจอแบบนี้หรอกถูกปะแต่ว่าอันเนี้ยมันเหมือนกับมันเอา element มาแล้วเปิดเข้าไปข้างในก็จะเจอห้องน้ำใช่ไหมครับ ห้องน้ำก็ฟังก์ชันลักษณะการใช้งานก็เรียกว่าปกติทั่วไปเนาะมีอ่างอาบน้ำอ่างล้างหน้าแบบ his and her shower box โถสุขภัณฑ์อะไรว่าไป แต่มันไม่ได้สำคัญหรอกทุกคน ถ้าเกิดเราได้มาใช้บริการที่นี่ สิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนสังเกตคือเรื่องของ element ที่เขาใช้ในการตกแต่งโคมไฟ ลักษณะ shape ของกระจก หรือว่าตัวหินที่เขาใช้ทำเป็นอ่างล้างหน้าอะไรแบบเนี้ยมันมี shape ที่มัน unique แล้วมันก็ไม่ซ้ำกับที่อื่นดี ซึ่งผมว่าเออผมรู้สึกประทับใจนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นเป็นตู้เสื้อผ้าแล้ว ทีนี้ราคาเริ่มต้นของห้องพักที่เนี่ยก็จะอยู่ประมาณคืนละ 17,000 บาทนะครับสำหรับห้อง deluxe ซึ่งอันนี้เป็นราคาณวันที่ผมมาถ่ายนะมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตได้นะครับ แต่น่าเสียดายที่วันนี้เรายังมีให้ดูแค่นี้ เดี๋ยวเราพาไปดูส่วนอื่นกันต่อดีกว่า สมมุติว่าเราเป็นแขกที่มาพักที่โรงแรมนะฮะทุกคนแล้วเราตื่นเช้าลงมาเราจะมากินข้าวเช้าเนี่ยเราจะลงมาทานที่ห้องอาหารนี้นะครับที่ชื่อว่าพาวิลเลียนนั่นเอง เดิมทีผมต้องเล่าให้ฟังก่อนโรงแรมดุสิตธานีจะมีห้องอาหารอยู่ 2 ห้องที่เป็นห้องอาหารไทยชื่อเบญจรงค์ใช่ไหมและอีกอันหนึ่งคืออาหารจีนเมฟลาเวอร์แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยพอเขาปรับไซส์หรือปรับตัวรูปแบบของตึกเนี่ยเขาก็เลยยุบห้องอาหาร 2 ห้องรวมกัน และตั้งชื่อใหม่ว่าพาวิเลียนที่เสิร์ฟทั้งอาหารไทยและอาหารจีน รวมถึงตอนเช้าก็จะใช้เป็นที่รับประทานอาหารเช้าของแขกที่มาพักที่โรงแรมนั่นเองนะครับซึ่งเมื่อกี้ช่วงที่เบรกพักกองนะฮะผมก็มีโอกาสเข้าไปแอบชิมอาหารของเขาแล้ว อร่อยทีเดียวรสชาติใช้ได้นะครับเดี๋ยวไว้ถ้าเกิดมีโอกาสไว้พามากินวันหลัง ส่วนเดินมาทางฝั่งนี้จะมี อีกหนึ่งร้านที่ชื่อว่าดุสิตกูเม่นะครับจะเป็นเหมือนกับ all day dining เป็นเบเกอรี่มีคาเฟ่ด้วยนะครับที่เราสามารถมานั่งชิลๆได้ แล้วก็ตรงนี้เขาทำขึ้นมาใหม่เนอะแต่ถ้าเกิดใครจำกันได้ในโรงแรมเดิมดุสิตธานีเดิม ตรงนี้มันเป็นตำแหน่งที่เป็นที่ตั้งของเบเกอรี่ของโรงแรมเลยอะแบบ Exactly this corridor เลยอะในความรู้สึกผมนะ แบบมองเห็นตัวน้ำตกที่เป็น cascade ลงมาแบบนี้เลย คือแบบความรู้สึกเก่าๆมันกลับมานะครับ แล้วก็ในปัจจุบันตรงนี้มันจะเป็นทางเชื่อมไปยังตัวห้างดุสิตเซ็นทรัลพาร์คที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยพอเปิดบริการเต็มรูปแบบมันก็จะสามารถเดินเชื่อมกันได้หมดนะครับ แล้วเดินขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะฮะพอขึ้นมาตรงชั้น L เนี่ย ตรงนี้จะมีร้านอาหารที่เป็น Fine Dining อิตาเลียนอีกหนึ่งร้าน นั่นคือ Canopy by Umberto Bombana เชฟ Bombana เนี่ยคือเชฟชาวอิตาลีที่ได้มิชลิน 3 ดาวนะฮะทุกคน และนี่คือครั้งแรกที่เขามาเปิดร้านที่ประเทศไทย ผมเคยพาทุกคนไปกินข้าวร้านชื่อ Otto e Mezzo Bombana ที่มาเก๊ามาแล้ว ก็เป็นหนึ่งในมื้อที่ประทับใจเหมือนกัน แล้ววันนี้เขาเปิดที่เมืองไทย ถ้าเรามีโอกาสเราอาจจะมาถ่ายร้านนี้ให้ดูอีกทีนึงนะ แต่ร้านนี้คือเป็นอิตาเลียนแบบ Fine Dining เลย ซึ่งก็จะมาอยู่ที่โรงแรมดุสิตธานีแห่งนี้ ในส่วนอื่นๆของตัวโรงแรมนะครับ ก็จะมีทั้งพวก Facility สระว่ายน้ำ ห้องฟิตเนส รวมถึงก็จะมีพวกห้อง ballroom สำหรับจัดงานอีเวนต์ด้วยนะครับ แต่วันที่ผมมาถ่ายนี้บังเอิญว่ามีงานแต่งงานพอดี เราเลยเข้าไปดูไม่ได้นะครับ คิดว่าโดยในภาพรวมเนี่ยตัวโรงแรมของดุสิตธานีเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ในวันนี้ที่เราสามารถชมได้ จบเรียบร้อยครับสำหรับการพาทัวร์ดุสิตธานีโฉมใหม่นะครับโอ้โหมาวันนี้นะเราได้ทั้งความรู้สึกของแบบความใหม่ผสมกับความแบบล้ำลึกความหลังในวิวที่เราเคยเห็นมาในอดีต แล้วผมรู้สึกว่ามันลงตัวดีนะทุกคนคือเราคิดว่าที่นี่เป็นตัวอย่างที่ดีของการแบบสร้างของใหม่มาแทนที่ของเก่าอ่ะเขาไม่ได้ copy paste แล้วเขาก็ไม่ได้แบบเปลี่ยนใหม่หมดเลยอ่ะแต่เขายังเป็นการเหมือนกับเป็นการตีความใหม่ โดยที่ยังเคารพดีไซน์ของเก่าเคารพประวัติศาสตร์เคารพความเป็นมา แล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นโรงแรมดุสิตธานีที่ได้กลิ่นอายใหม่ๆดีนะครับแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนได้ลองมาสัมผัสดูบ้าง แต่ว่าทีนี้ต้องบอกก่อนว่าณวันที่ผมมาเนี่ยคือหลายๆอย่างมันยังไม่เสร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องสวีทหรือ Facility หลายๆอย่างเขาก็อาจจะยังไม่ได้ complete 100% ดังนั้นในอนาคตเราถ้ามีโอกาสเราอาจจะมาแวะเวียนมาที่นี่กันใหม่ แล้วก็มาพาทุกคนดูที่นี่ทั้งหมดในตอนที่มันแบบ ครบเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนสำหรับช่อง BoomTharis แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ บ๊ายบาย